สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับ ยายพานัวมาเล่นนะ พาออกมาเล่น ถืกใจคัก เดี๋ยวเราจะตามไปดูนะครับว่าคุณยายนะครับทำอะไร ห่าน เอาออกมาเล่น มันคือบ่เล่นน่ะนะ ฮ้อนบ่ ดี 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 นี่ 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 หงุดหงิดบ่ ลองปล่อยเบิ่งเด้ยาย เบิ่งเอาแล้วเนาะ เบาหวานขึ้นแล้วเนาะ ผู้ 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 ความดื้อนะครับ เอามาเล่นจักชั่วโมงนี่ยาย
เอาเข้าไป ออกมาเถอะ
นุ่นไม่อยากเล่นด้วยนะครับ ไป เราได้ยินเสียงควักเคียกควักเคียก เราจะไปดูนะครับว่าเขาทำอะไรกัน ทีมงานลุงศรีกำลังทำอะไร จะเข็นมานี่นะครับ ไคแต่มันยุบเนาะ มันบ่เป็นอันนะ มันเข็นสบายเนาะลุงสี นี่ครับ จะมาทางนี้นะครับ ก็จะมานี่ แต่ว่าทางมันจะแคบนะครับ ต้นไม้เยอะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าลุงปานกำลังทำอะไรอยู่ อ๋อ
ใบด่าง โอ้ ผมได้เนี่ย
มีใบด่างอีก
<laughs> มันเหลืองนะ
นี่ครับ จะ
แทนที่ได้กินปุ๋ย กินปุ๋ย กินปุ๋ย เขียวขึ้นแล้ว
รถสิเข็นมายากแต่ทางรถเนาะ
ครับ
ทางรถยากๆ สักหน่อย
ซี่เข้า ถ้ามันหักมันพังก็อย่าว่ากันได้เหรอ ซี่เข้าอย่างเดียว
ก็จะลำเลียงหินทรายมาทางนี้นะครับนี่ จะไปดูที่เกิดเหตุนะครับ โอ้ นี่ โอ้
อันนี้เบิร์ดสู้แดด ต้น สู้แดดสู้ฝนนะ
โอ้ เขาใส่ เขาอันนั้นใส่ เขาต่อตาเอา นี่ เขาต่อตาใส่อันต้นอันท่มนั่นแหละ
ใบกระทุ่ม
นี่ครับ นี่ ถ้าขับพลาดนี่เรียบร้อยเลย กลิ้งลูกโคลงเลยนี่เนาะ ต้องมีฝีมือแม่นบ่ ต้องมาถามลุงปาน ฝีมือนี่ขนาดใด ถึงขนาดว่าเซียนถนนเส้นนี้นี่ เซียนขับรถพ่วงนี่ มีเสียวแม่นบ่
เสียว
มีเสียวนะ
เลย
ตอนนี้ใบต้นกระท่อมนี่ เขาเปิดเสรีแล้วเนาะ
ครับ
นี่เป็นกิ่ง ทาบกิ่งนะครับนี่ ตัวกิ่งที่ทาบนี่จะเป็นต้นท่ม ดอกลั่นทมบ่ ต้นลั่นทม ต้นท่มบ้านเฮา ภาษาบ้านเฮา เขาจะมาทาบกิ่งเอา เพราะว่ามันสิเลี้ยงได้ดีเด้
บ่แม่นใบหมากฝรั่งบ่
กินแล้ว ลองเบิ่งแล้วเป็นมีรสชาติแบบใด
เอ้ย ขมอำลำ
ขมอำลำ เย็นอยู่แม่นบ่
กินหยังก็หวานบาด
กินหยังก็หวาน อารมณ์ดีเนาะ นี่ สุดยอดของฝีมือนะครับ ลุงสีนี่เคยขับรถพ่วงมาบ่ คือพิลึกแท้ฝีมือนี่
ครับ
ทั้งพ่วงทั้งหกล้อแม่นบ่ สมัยเป็นบ่าวแม่นบ่
ครับ ใส่พ่วงล้อ
ใส่พ่วงล้อบ่ เออ ต้องฝีมือจริงๆ นะครับ ถ้าไม่มีฝีมือนี่ นู่นแหละครับ ไฮ่นาพุ้นล่ะครับ จะเริ่มผสมใหม่อีกแล้วนะครับ ก็สับเปลี่ยน สับเปลี่ยนกันเนาะ ไปคนผู้หนึ่งผสม ลุงปานก็จะเป็นคนผสม หลังจากที่เคี้ยวใบกระท่อมไปสามสี่ใบ มีพลังฮึดอีกแล้วครับ เมื่อกี้เริ่มเหี่ยวๆ แล้ว
เริ่มหาว
เริ่มหาวนอนเนาะ รสชาติมันสิเป็นจั่งใด ฝาดๆ บ่
ทนฝน
บ่แม่น แม่นรสชาติมันแม่เคี้ยวเข้าไปแล้ว
เออ ขม
ขมอำลำเลยบ่
อำลำ ซึมหวาน กินน้ำลายหวานตลอดแหละ
ก็เริ่มเอาทรายมาคลุกเคล้าแล้วนะครับ นี่เรามาดูฝีมือการขับรถ 10 ล้อของลุงศรีนะครับนี่ ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะครับ รอสักครู่ เพื่อให้น้ำซึมเข้าปูนที่ผสมกับทรายก่อน สิได้คนสบายๆ เนาะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมือขับแล้วครับ เป็นช่างซ่อนนะครับ จะไหวหรือไม่ ดูฝีมือช่างซ่อนหน่อยครับ ดินมันอยากอ่อน อ๋อ ฝีมือก็ช่างซ่อนเหมือนกัน ฝีมือช่างซ่อนก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ ดูครับ ดูครับ นะ ตอนนี้ช่างซ่อมก็ลงไปรอแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการผสมปูน สำหรับสูตรผสมปูนนะครับ เทเสาเทคานนะครับ จะเป็น 1 2 3 นะครับ ก็ปูนถุงหนึ่ง ทรายนะครับ ทรายครับ ก็สองรถเข็นนะครับ หินสามรถเข็นนะครับ ถ้าเต็มถุงนะครับ แต่นี่จะผสมทีละครึ่งถุงนะครับ ช่างซ่อนก็เริ่มปรับนะครับ ปรับเพื่อให้มันเรียบ เรียบร้อยหนึ่งต้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ นี่ก็ย้ายแล้วนะครับ ปึ๊บ มาตีเพื่อล็อกรางนี่นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ